ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ จะสาธิตวิธีการเย็บชิ้นงานสองชิ้นติดกันนะคะ เป็นลาย knit กับลาย knit เราจะใช้ไหมต่างสีเพื่อให้เห็นว่าเวลาเย็บเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ ลายมันจะเชื่อมต่อ ให้เราถักชิ้นงานออกมาสองชิ้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นลาย knit ทั้งคู่ จำนวนห่วงเท่ากัน แล้วเราจะเย็บสองชิ้นต่อกันแบบนี้ ปลดห่วงด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ ด้านบนก่อนก็ได้หรือข้างล่างก็ได้ ปลดห่วงนิดนะคะ อันนี้ปลดห่วงเพอ จับเส้นนี้ไว้ พอปลดคู่แบบนี้เสร็จแล้ว มันวนกลับมามันจะมาใช้ฝั่งทางนี้ แทงเข้าไปแบบนี้นะคะ พอแทงเข้าไปแบบนี้ ฝั่งนี้ด้านนิด แทงเพอ อันนี้เพอนะคะ เพอเราถักนิด ปลดออกมา แล้วมันจะย้อนกลับมาฝั่งด้านนี้ ปลดห่วงนิด นิดนะคะแทงขึ้น นิดแทงเพอ ปลดห่วงเพอ แทงลง เป็นห่วงนิด ลายมันจะต้องไม่พลิกนะ ต่อไปปลดห่วงนิด ดูเส้นสีขาวตัวนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ห่วงตัวนี้ ห่วงที่อยู่ตรงเส้นสีขาวที่มันดึง นิด แทงขึ้น ดึงห่วงออกมา ต่อไปห่วงนี้ ปลดเพอ แทงนิด ปลดนิดแทงเพอ ปลดเพอแทงนิด ต่อไปฝั่งทางนี้ ปลดนิด แทงขึ้น ข้างหน้าแทงขึ้นนะคะ ข้างหลังแทงลง แทงลง ห่วงที่ใช้คือห่วงนี้ แทงขึ้น แล้วปลดห่วงออกมา แทงเข้าไปตรงกลาง แทงลง ห่วงจะอยู่ตัวนี้นะ อันนี้ พอแทงแบบนี้เสร็จแล้ว หมุนเข็มมา แทงขึ้น สามนิ้วต้องประคองให้ดีนะคะ ไม่งั้นห่วงจะหลุดนะ นิ้วกลางมันจะประคองด้านหลัง ปลดออกมา นิ้วที่ประคองมันจะมีนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง สุดท้ายฝั่งทางนี้ แทงขึ้น แล้วมันก็จะย้อนกลับมาห่วงสุดท้าย ตัวนี้ แทงลง มันจะเชื่อมต่อลายโดยที่ ลายตัวนี้ไม่สะดุดนะคะ ลายที่เห็นเป็นลายนิดมันก็จะเป็นลายนิดยาวออกมา อันนี้เป็นด้านหน้า เรามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เป็นวิธีเย็บชิ้นงานต่อกัน สองชิ้นค่ะ ตรงนี้จะเอาไปใช้ สำหรับเวลาเราถักเสื้อกั๊กนะ แล้วก็มีการเย็บตรงหัวไหล่อย่างเงี้ยได้ใช้ หรือไม่ก็เสื้อที่เสื้อเป็นแผ่น ถักออกมาเป็นแผ่นแล้วต้องการเย็บต่อ ก็ใช้วิธีนี้ได้ ถ้าเราไม่มีการปลดห่วงออกมา ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ